ก่อนที่ไปก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่อง Mister Korawi Game Play ด้วยนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะสำหรับวันนี้นะผมจะมา สร้าง ทดลองการสร้างเอออะไรนะ ทางสร้างมานะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นทดลองนะครับ หรือ อันนี้ผมจะสร้างจริงเลยนะครับ ไม่ใช่ทดลองแล้วเอาไม่ต้องเอาทดลองแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับ เจอ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับโอเค ก็จะรีมูฟมันออกไปนะครับโอเค แล้วก็เอ้ยเอ้ยอันอันนี้อย่าผมผมถ้าเกิดผมเผลอลบนี่ผมร้องกากเลยนะ โอเคครับไปก็มา test ทำ modpack กันนะครับโอเค ก็ ก็แน่นอนครับตามที่ผมสอนไปใน คลิปที่ผมสอนวิธีการทำ modpack อย่างง่ายๆครับลิงก์อยู่ด้านล่าง description โอเค ผมก็จะชื่อแบบว่า test test build mod pack Minecraft หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นะครับ แล้วก็ผมก็เลือกฟอนต์ได้นะก็จะเป็น ผมจะเลือกฟอนต์อันใหม่ล่าสุดที่ณปัจจุบันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเลือกเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ก็กดโอเคไปเลย โอเคนี่ผม สอนไปนะครับ โอเค ก็ แล้วที่สอนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกดลองก็ไม่สามารถกด play ได้นะ เพราะว่า ไม่รู้นะทำไม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับผมเอา Resource Pack ครับโอเค ซึ่ง map นี้นะครับ map ที่มี mod ได้จะต้อง ทำการเป็นการใช้ Resource Pack อย่างเร่งด่วนนะครับ โอเค นะครับก็จะมีหลายเลยนะครับโอเค ก็จะอ่า อันนี้แรกนะก็จะเป็นเออ สาม ดี นะครับ ก็จะ install ไปเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเออแพ็ค มิตินะครับ แพ็คยังไงอะ รอมันดาวน์โหลดไปนะครับ อันนี้ผมจะสอนต่างๆเลยนะครับ วิธีการลง Resource Pack ก็ อ่า อันนี้นะครับจะสอนวิธีการลง Resource Pack ครับ ใครที่เป็น Windows เจ็ด นะครับ ก็ให้กดตรง Start ตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่เป็น Windows แปดของผมนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง Windows แปด เอ็กซ์ พี นะครับ หรือ แปดจุดหนึ่ง Pro นั่นเองนะครับ โอเค ก็ให้คุณมากดตรงนี้นะครับ อ่า ค้นคำว่า search นะครับ โอเค แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ run run นะครับ โอเค พิมพ์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ มันก็จะโผล่ตรงนี้มาครับ ก็แน่นอนครับให้คุณเป็นเอ่ออะไรนะเปอร์เซ็นต์ ทิน add data ก็ได้นะโอเค พอผมเป็นแล้วกูก็กดโอเคเลยครับคุณใครจะทำวิธีอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า แบบนี้เป็นต้นครับ ดู ดูครับ ก็ ก็กดคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ แล้วก็เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ add data ก็ได้นะโอเค โอเคครับ หรือใครพิมพ์ตรงนี้ไม่เป็นก็กด Windows แปดครับก็กดตรงรูป start แล้วก็กดตรงนี้ลงมาเลยนะครับ แล้วก็หาคำว่า เอ่อ ตรงนี้นะครับว่า run นะครับ กดตรงนี้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครหาเจอแล้วก็ เนี่ยครับ ก็กดนี่เลยครับ นี่ run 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 ตรงนี้นี่มาละ นี่เปอร์เซ็นต์ data ก็จะ หลายขั้นตอนมากนะครับในการทำเปอร์เซ็นต์ในการเข้าเปอร์เซ็นต์ data หรือ dot minecraft นั่นเองครับโอเคก็กดโอเคไปเลย วันนี้จะสอนแค่ลง resource นะครับ เพราะว่าเออ อ่าวันนี้สอนถึงสิบนาทีแล้วกัน โอเค เออเดี๋ยวผมไปเข้าไปดูใน Curse ก่อนว่าดาวน์โหลดเสร็จหรือยังอ่าเสร็จแล้วพอดีเลย ก็เหมือนจะเป็นสิ่ง shader ด้วยนะ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดเออตรงนี้นะครับ กด open folder นะครับ อ่าก็จะมีโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไปเอ้ยไม่ใช่ กดตรงเอ่อ resource นะครับ อ่าก็จะมี เดี๋ยวก่อนนะใช่เป็นหนึ่งจุดแปดจุดสาม โอเค ไม่เป็นไรครับ แต่ในนั้นมันบอกว่าหนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบก็แปลว่าคุณสามารถลงได้นะ เข้ามาที่ .minecraft เสร็จเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวผมกดกลับไปนะ หลังจากที่มันเป็นมูดที่ moving นะครับ ก็กดก็กด Minecraft เข้าไปครับ เมื่อกี้พูดกันร้านขออภัยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ หาคำว่า resource อันนี้ resource อะไร ผมสงสัยนะ หาคำว่า resource pack นะครับ ก็ผมมีอยู่สองอันนะครับ อันนี้ผมจะลบออกไปนะ เพราะว่า ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็อันนี้เป็น resource pack ของพี่เบสนะครับ หรือลุงเบสก็ย้ายนี้ใส่เข้าไป แล้วก็กดปิดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โอเค ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ โอเค ลง resource เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็คือ การดาวน์โหลด mod มาใส่นะครับ โอเค อุ้ยขออภัยนะครับ นี่ปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลด เอ็น บี ที Explorer นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปิดเลยนะครับ แล้วก็ให้คุณเข้าคำว่า ถ้าเกิดคุณหาจากหา Resource Pack นะครับ คือหาจาก YouTube ก็ได้ครับ ก็เพียงแค่คุณพิมพ์คำว่า Resource Pack แล้วก็หา แล้วก็พิมพ์ไปว่า R E S O U R C E Resource ต้องการ พี วี พี ก็พิมพ์ไปว่า พี วี พี นะครับอ่า ส่วนคนส่วนผมว่าเอ่อ พี วี พี ส่วนคนส่วนของผมนะครับก็จะเป็นเอ่อส่วนใหญ่ผมชอบสีเขียวส่วนใหญ่ผมชอบสีฟ้านะแต่อันนี้อ่ะวันในวันหนึ่งแล้วเอาสักสีเขียวเลยนี่ก็กดเข้าไปนะก็เดี๋ยวเขาแน่นอนเขามีให้ดาวน์โหลดแน่ ก็เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งเอาปิดเสียงเอาไว้โอเคเปิดไปต่อเลย โอเคครับก็มากดด้านล่างนะครับ คืออันนี้ถ้าเกิดใครต้องการ resource pack สีเขียวก็ผมแนะนำเลยครับอันนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับกดเข้ามานะครับก็จะเห็นนะครับต่างๆเลยนะครับ resource pack มากมายหลายพันษานะครับ อันนี้อย่าไปกดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันไอ้นั่นนะครับ ต่อมาครับแล้วคุณจะคลิกตรงไหนล่ะครับอ่าแน่นอนครับคลิกตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เมื่อคุณดาวน์โหลดมาแล้วแต่ละหน้าก็จะเป็นแบบหน้า Verify หรือหน้าไอ้นั่นก็ได้นะครับแต่ จากนั้นจะขึ้นมาหน้านี้นะครับไอ้ตรงนี้นะครับ เอ่อ ที่ผมไม่เคยเขียนเลยนะครับว่ามันจะมีให้กดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับก็จะมี resource สีเขียวต่างๆนะ ก็ถือว่า resource pack resource pack ผมดาวน์โหลดไม่ค่อยเป็นนะครับอย่างนี้ ปกติดาวน์โหลดผมมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เออมันจะไม่เป็นหน้าอย่างนี้นะครับ เอ่อ ส่วนถ้าเกิดใครเอ่ออะไรนะครับ สนใจนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครดาวน์โหลดเป็นนะครับก็มาดาวน์โหลดได้นะครับตรงนี้นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับ เอ่ม เอ่มมันเป็นชุดเกราะ diamond นะครับไอ้ที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยเอ่อ โอเคก็นี้แหละครับก็จะมาสอนวิธีการลง resource แค่นี้แหละครับ คุณให้ถ้าคุณลองเข้ามาครับดูนะครับมันจะมี resource โผล่ขึ้นมาแล้วก็คุณก็กดใช้ มันจะค้างสักหนึ่งนะครับพอกดดันปุ๊บมันจะค้างสักหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วนะวิธีการลง ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปมาหาผมได้นะครับ ผมก็ต้องโอเคผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Mr Korawi Game Play ด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง Mister Hacker Thailand ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
I'm an angel with a